สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ เราจะพาแก้ปัญหาเครื่องเลื่อยนะครับผมเครื่องเลื่อยยนต์ครับ เครื่องตัวนี้ก็ น่าจะเป็นของจีนนะครับผม ตัวนี้ก็มีปัญหาไอ้สตาร์ทไม่ติดปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับผม ตัวแยกน้ำมันนะครับ แยกเท่าไหร่ก็น้ำมันไม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ น้ำมันเราก็เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับน้ำมันเบนซิน ตัวนี้ก็ซื้อมาใช้ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับผม ใช้แล้วก็เอาทิ้งไว้แล้วก็ มาสตาร์ทใหม่อีกรอบก็ไม่ติดนะครับผม ครับปั๊มน้ำมันยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเอาน้ำมันเบนซินล่อตัวนี้นะครับผม ติดนะครับผมติดแล้วก็วูบนะครับ ก็น่าจะเกิดจาก ตัวปั๊มตัวนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่า เราแยกแล้วพวก อากาศมันจะไม่ ดัน ลงไปในถังนะครับผม แล้วก็ไม่ส่งน้ำมันมาคาบูนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดู พร้อมๆกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ปัญหาพวกนี้ก็เจอบ่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ มันสั่นสะเทือนนะครับ การตัดไม้ตัดอะไรก็ ทำให้ชิ้นส่วนต่างๆ น่าจะมีปัญหานะครับหลุดง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องราคาถูกนะครับผม 1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับ ครับ ก่อนอื่นให้เรามาดูที่เจ้าตัวนี้นะครับผม ตัวสายยางที่มันเป็นจุก ตัวนี้นะครับ จุกตัวที่มันตัว กดอากาศนะครับผมจะเป็นสายสีขาวๆนะครับ ส่วนมากมันจะมีปัญหาเรื่องหลุดนะครับ นี่นะครับ สายสีขาวนะครับ เวลาเรากดแล้ว อากาศก็จะออกไปด้านนอกครับ มันไม่ลงถังนะครับ ทำให้น้ำมันมันไม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสายยางใสนะครับ เดี๋ยวเรา ดึงมาเสียบใส่นะครับ แล้วก็ลองแยกน้ำมันดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ากับรูตรงนี้นะครับ ตรงที่มันหลุดออกมานี่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม เสียบแล้วเรามาลองปั๊มดูนะครับคราวนี้ นี่ครับน้ำมันมันเริ่มมาแล้วนะครับผม เกิดจากแรงสั่นสะเทือนนะครับผม แนะนำให้ ถ้ามันสายสั้นเกินไปเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่า ใช้ไปนานๆอาจจะหลุดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราเทสดูก่อนนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม ครับสงสัยต้องได้จูนอากาศอีกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับมันหลุดอีกแล้วครับเพราะว่า เวลาเครื่องสั่นสะเทือนนะครับ สายตัวนี้มันก็หลุดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผม ถ้าสายเจ้าตัวนี้หลุดก็ ไม่ติดนะครับ ตรงนี้แหละครับมันจะมีสองสายนะครับ สายน้ำมันตัวนี้สายน้ำมันสายสีดำตัวนี้จะเป็นสายเข้าไปในถังนะครับผมเพื่อจะแยกน้ำมัน ครับก็ให้เราเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับผม ก็ถอดเปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็จะอยู่ด้านใต้คล้ายๆเครื่องตัดหญ้านะครับผม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อสายมาเปลี่ยนก่อนนะครับผม สายก็เป็นสายแข็งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ